ดีครับผม เปิดกล่องเหมือนเดิมครับ มื้อนี้อึดเวียกเหมือนเดิมครับ พากันมาย่างเอามิ้มครับมื้อนี้ กะมาหาไว้แต่เมื่อวานต้นค่ำแล้วครับ มื้อนี้ก็เลยพากันมาเอาครับ นี่ครับ อยู่ในต้นแต้ครับ สูงเติบครับผม ฮังนี่บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์เอามาครับนี่ โอ้ย นี่ครับ เชือก ค้อนครับ อีกอันหนึ่งครับ เลื่อย นี่ครับ สามอย่าง แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ คือตัวนี้ครับผม ยาซองครับ หักนะ หักบ่ ครับ บ่าวโยก็สิตอกตะปูเกาะขึ้นไปครับผม เพื่อสิไปเอาฮังข้างบน แต่ว่ากล้องนี่ท่องสีถ่ายบ่ฮอดดอกครับเนี่ย มันสูงแฮง
จะว่าหนูอยู่บ่ ใครว่าอยู่นี่
อยู่ อยู่ นี่ครับ เดี๋ยวคอยมาเบิ่งบ่าวโยแล้วตอกตะปูขึ้นครับผม นี่ครับ หลังจากไปหาไม้ยูคามาได้แล้วครับ บ่าวโยกำลังตัด เอ้ย ตอกคันขึ้นอยู่ครับนี่ นี่ครับ เอาเฉพาะก้าวขึ้นไว้ครับผม ตอกคันครับ ถิ่มไว้เลยแหละครับ คันนี่ ตอกแล้วเอาไว้ให้เจ้าของนาเลยครับ แก่นมันบ่อยู่
ยังพงอยู่บ่ดอกนึง
นี่นะข่อย
เอา สอง
นี่ครับผม
ถ้ามีสิตอกไว้แต่ล่างนี่
บ่าวโยกำลังทำการฉลุบอยู่ครับ
ข่อยมันก็บ่คือน้ำหนา
เอาขางมันตีอะโย เอาขางมันตี เข้าแล้วครับผม คันนี่กินอย่างนี้ครับ ถึกตามัน ถึกตา เตาแตะ สุดยอดครับ ตะปูหาปะนี่ บ่มีลิครับ ย่านแต่ไอ้ไม้คันเต้าไอ้ไหลผ้าพริก เมลอนตัวนี้ เพลงเมลอนตัวนี้
เพลงบักแตงโม ต่อกันนี้นะ
ได้ตกคือดีว่าขันหนึ่งเลื่อยงาไปนะ
บ่เลี้ยวก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะ
เกี่ยวพุ่นบ่ นี่มันขึ้นอยู่บ่ยอด
นี่เด้นี่ไง ไอ้ขึ้นมาเลย หรือจะไปคือไปต่อเรื่องอยู่บ่
เอามีมือดึงเด้
ฮะ
บ่ขึ้นทำนี่ก็พอ
ต่อยังถึง
หลังจากตอกคันมันได้แล้วครับเบาโยอยู่ในป้ายมันครับอันนี้ ฮะ โอ้ยครับเบาโยอยู่ป้ายครับ ขึ้นไปนั่นเบาโยแต่อยู่ข้างต้นครับผม ขาสั่นลงมา โอ้ย ย่านควบสูงครับผม หอบจับเลยบัดนี้ โอ้นเบาอัด ไปละ โอ้นเบาอัดครับผม โอ้น ศูนย์นางครับ หาข่าวเวลาครับเพื่อเอาตัวนี้เลี้ยวเพิ่นกัด ย่างหา นั่งเทือพอครับผม หัวงามบ่อยโย ครับเบาโยล่มควันเหรอครับผม ครับผมเดี๋ยวมาหลุดตอนเพิ่นเอาลงครับผม เบาโยได้มาแล้วครับผมใส่ถุงเรียบร้อยครับ กำลังลงมาอยู่ครับ มาหลุนน้ำเอาครับผม ว่าจะหัวดีมันเลยครับ หัวแตกหรือบ่อยอยู่นะ
แข็งครึ่ง มีเครืออีกก็หนึ่งยังครึ่งเลย ครึ่งเลย
โอ้ดังไงอยู่ตัวน่ะ
แต่ยังสภาพยัง
แจม เอาเสือกบ่
นะ
นี่ถือมาก่อน จะต้องหันหลังลงอ่ะ ไอ้วัดได้มาแล้วตัวน่ะ
ได้เรื่องบ่
นั่นดิ จริงๆมึงยังนะ เบาอัดได้มาเหมือนเดิมครับผม ได้มาคือกันครับผม ถืออย่างอีดีอีดีมาอยู่ผม ทางไงตัวละ นี่ครับเบาโยดได้มาแล้วครับผม กำลังลงครับ อลังการหัวหน้ำบ่ ฮะ คุณครับบอสได้มาเลยครับทางหนึ่ง
เอามาทางไหน
ได้ลูกพ่อได้อยู่
หัวกอดบ่
ถอดแน่ที่เป็นไง แตกตัวน่ะ
มันมีเครือ
มันมีเครือทั้งครึ่ง
ครับพี่ นี่ครับบอสได้มาเลยครับนี่ อันนี้เลยครับนี่ นี่ครับของบาโย บาโยลงมาครับนี่ แตกหัวครับตัวนี้
เริ่มถอดแน่อยู่ดอกพี่ไง
อู้แต่น้ำไหลแห่ง
แม่นเนาะ
เออ
อีพ่อแม่หัวน้ำ
แต่ลูกงามอยู่
นี่ครับ
แต่ก็มีอยู่
เดี๋ยวมันตายเลย
เป็นอย่างนี้ในกกแต่ครับตัวนี้
นี่ต้นแต่ ไฟกแต่
จะขึ้นเอาเลยบ่
เป็นเอาติ เป็นหยัง
ขึ้นง่ายเนาะ
ใส่มีน้ำบ่นี่
มีแน่น้อย
นี่น้อยนะหัวเลยนะ
ขอดแล้วเนาะ
หัวขาเปิด
แต่ลูกงามอยู่ ก็ได้ยาไปม้วนเดียวก็ลบมาตัวยาเบิด หายางไปอยู่ดอก
หักวันเกิดเด้อโอแปะ
แต่วะ
นี่ครับผม
โอ้มีหลายหลายเติมอยู่ดอกกัน
ได้มาสองห้างครับ นี่ห้างหนึ่งพุ่นห้างหนึ่งครับแต่ว่าตัวนี้หัวน้ำนี่เบิ่งเด้อครับ เหลืองหุ้ยเลย ครับผม
อลังการ
ยังหาต่อเลยครับผม มาต่ออีกข้างหนึ่งเลยครับผม แถวนี้ พ่อยังไงกกแต่คือเก่าครับ ห้างวังหันกัดขึ้นเอาในกกแต่ครับมีแต่บักสูงๆครับ ห้างนี้กัด สูงเติบครับ
ไหนกัน
อู้น อยู่ไว้ปลายครับกกแต่ครับ มันนี่มันแต่กกแต่ครับมันนี่ ครับเบาโยกำลังขึ้นอยู่ครับผม
ใช่
หาทางขึ้นอยู่ครับ กกแต่ครับกกแต่ใหญ่แห้งครับ อยู่ข้างถนนบ้านเขานี่แหละครับ ขึ้นได้บ่ดอก
โค้งเลย
มิ่มฟังนี่มีแต่อยู่สูง มีแต่อยู่ไอ้ป้าใหม่ นี่ครับผมเบาโยขึ้นไปแล้วครับผม
หมดแดง
บ่แดงอยู่ต่างหาก ไปครับผมเดี๋ยวขึ้นไปหน้าบาโยเพื่อนแล้วครับ
แดงบน
เอาครับ หลังจากที่ขึ้นมากับเบาโยแล้วครับผม นี่ครับ สูงเติบครับ หาหมิ่มแคบนี้ให้ก็หาเพิงครับความสูง นี่ครับอยู่ใต้หัวผมนี่ครับนี่ นี่ครับกลางจอเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ ทรหดแห้งครับ ขึ้นมาหาตั้มห้างบดแดง โอ้ โอ้ย ห่างเลย เต็มหัวเลยวะ เอาครับเบาโยกขึ้นไปหอดแล้วครับผม เดี๋ยว กล้องกับสีสั้นนี่เด้อครับ เอาครับเปลี่ยนเล่แล้วครับโอ้ยห้างแกที่นี่ข่อยวาน เนาะ
ต้นโพด
โดนโพด นี่ครับ มันตะกกแต่ครับนี่ ห้างแดกกับเตะตอกไม้ขึ้นเอาครับ มดแดง เหลือมากเลยอยู่ โอ้มดแดงครับกล่องอยู่ซื้อบ่ได้เลยครับมดแดง
จำเก้ดู
โอ้ย
โอ้ยเบียดกันเลย
ฮะ
อยู่ในเครือกันอยู่แต่มันเบียดกันงาแก่
กล่องบนหนึ่งเลยครับมดแดงหลาย ขอโทษขออภัยด้วยครับกล่องบ่ค่อยนิ่งปานใด มดแดง นี่ครับไม่แต่มดแดงนะนี่ โอ้ ไตมันยาวมันยาวอยู่ โอ้ ความหวังอยู่นะเบาอยู่ครับ ว่าสีด้วนได้ซ้ำใด จำเก้เลยบ่อยอยู่
มันเบียดงาแตะ
เอาครับเบาโย่ได้มาแล้วครับผม ใส่ถุงลงมาเลยบ่ เนาะ มันเอาลงอย่างเนาะ
อืม
เอาครับ โอ้ ใส่อยู่ให้เบิ้งหัวหน้ำนางงามนี่ โอ้ยหมดแดง หัวงามอยู่ ไหนน้ำครับตัวนี้
ไปนำในลูกอยู่ดอก
ลูกก็ออกแน่แล้วล่ะ
โอ้ต้องมันแดงเว้ย
ท้ายสกองหัวไปซุปเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่ครับในตีนบาโยนะครับหลายแห่งมาแดงปุ่นในเสือเรา เอา ใส่ถุงนะครับ โอเคครับผม เสร็จสิ้นภารกิจครับ บานนี้สีได้ลงนะครับบานนี้ ลงได้ได้เลยครับบานนี้ โอ้ยอายุ เอาครับเดี๋ยวปิดกล้องกัน นี่ครับ เบาโยลงมาแล้วครับผม โอ้ย มดแดงห้ามเอาครับ นี่ครับผม ได้ลงมาแล้วครับนี่ นี่ครับ น้ำหวานกะยัง เหลืออยู่ข้างหนึงเกือบห้างแล้วครับ ถอดไปเลยโอ้ยังอยู่ข้างหนึงนี่ครับ
พอได้อยู่
เกือบห้างครับผม ลักษณะนี้ครับเอาอย่างแห้งทั้งหมดดอกมะแดง ไปครับผมยังหาต่อแล้วครับผม มาต่ออีกห้างหนึ่งเลยครับผม ห้างนี้ก็ อยู่ปลายครับ ช่วงนี้พ่อตีอยู่สูงครับห้างมิม โอ้นครับพ่อมดำครับอยู่ปลายครับ นี่ครับป้องล่างครับ เบาโยกำลังขึ้นอยู่ครับ ห้างนี้สงสัยได้ใช้เลื่อยครับห้างนี้ เบาโยขึ้นไปแล้วครับผม ย้อนเสียง ครับเขากำลังไถ มุดหน้าครับผม ก็ยังง่ายอยู่ ฟังนี่ก็น่าจะว่านอะไรนี่เห็นขาดเลยครับนี่ นี่ครับห้างอยู่กลางจอนี่ครับนี่
มาแล้วเว้ย
อะ
มาแล้ว
มันหายอยู่แล้วล่ะไอโยฝนตกใส่มันเด้ มันหายอยู่แล้ว
หายอยู่แล้วสิ
ฝนตกเด้
อยู่ทางลม
บักเลยเอาครับพัง เพราะว่าเบาโยเราออกไปบ่ได้อยู่ป้ายแห้ง ถ้าได้เลื่อยเหลืองโอ้เลื่อยเหลืองมาเดี๋ยวมา เขียวใหญ่ ใส่ใบเลื่อยแต่เล็กบักเอาครับ นี่ครับเบาโยกำลังบักอยู่ครับผม แต่ว่าหักกันละ สวยงามเลยบังสิ เนี่ยห้างเพลินครับเนี่ย สงสัยจะสิได้มายืนเอานี่งามนี่มั้ง ตกบ่ ว่าตรงนี้มันเอาอยู่งามพอดีเลยพี่ใหญ่
อยู่ค่อนใหญ่ใช่ปะ
เขาจุดไอ้นี่ครับจุดทุ่งนาครับไข่ตัวบนนี้ครับอยู่สูงซื้อตัวครับนี่ ถ้าอยู่ต่ำๆขึ้นในปุ่มเนี่ยบอกผมว่าห่างไปแล้ว ถือควันเนี่ย ห้างไม่ตัวอายุนะมันนะ
งามอยู่
ครับผมเราอยู่ตัดมาแล้วครับ
บ่หายไปไหน
ฮะ หัวงามบ่
งามอยู่บ่หายไปไหน ตัวผู้เลยนะลูกก็งาม
น้ำเต็มบ่
เต็ม
สวยงาม เอาส่วนนี้ก็แล้วงาม ถ้าก็ไม่เห็นเลยเกือบหลายมือเลย
เดี๋ยวห้างสิขาดมันจะใส่ถุง
ใส่รถ
เดี๋ยวพายช็อตก่อนเดี๋ยวห้างขาด
ครับได้มาแล้วครับผมเบาโยลงมาแล้วครับ เดี๋ยวสิไปรับน้ำเพิ่นครับ ต้นเอียงดอกไอออดบอกให้ฟังอยู่ต้นนี้ ลงซื้อต้นนั่นแหละ ห้างอ่อน นี่ครับผมได้มาแล้วครับผมโอ้
ต้องให้ดิ
ใครเนี่ยอยู่ หัวน้ำ น้ำหวานเต็มอยู่ครับนี่แนมใส่ถุงเอา ครับผม ใส่ได้อยู่ครับผมห้างนี้ งามเลย คุ้มกับขืนอยู่แล้วครับ ไปครับผมยังหาต่อเลยครับผม ไปครับ มาต่อกันอีกครั้งเลยครับผม
เจ้าได้บ่ ที่ว่าหักบ่
เอาไดบ่ไปเอาไดบ่
ได้อยู่เจ้า
เห็นนะ
มาลองดู
นี่ครับ
ลองชมกัน
มาตอนอีกครั้งหนึ่งครับนี่
นี่อะไรสดตัวนี้ของไผ่ครับไผ่เจ้าครับนี่มาเด้องานนี่ สั่งจองมาได้เลยนะครับงานนี้ครับ เบิ่งวิธีการจะเอาให้แต่ราคาตรงไหนเนี่ยนะครับ บ่มีผู้ใดเอานี่ผ่านนะครับว่า
เบาโยกำลังเตรียมแผนขึ้นอยู่ครับ
ได้สดเลยนะ
ย่างหาจนบุกเมื่อยหนึ่งว่าอยู่ในหมอหมอนี่ โอ้
มาอยู่ในซานดัง
นี่ครับวิธีการขึ้นครับ บันไดมีงาเหยียบอย่างเดียว นี่ครับ ข้างล่างนี่แหละครับนี่
เป็นตั้งหน่วยเถอะวะ ฮะ
อ่อน
ถ้าว่ามันหงอยลงว่ามัน บ่ลงดอก
ดึงไปในเครือโหลด
อยู่มันสิค่าเสื้ออยู่หรอ
เครื่องมันดึงไว้ แต่ว่าเจ้า
เครือมันดึงไว้อยู่ไสล่ะ
ไปเลยทีนี้ อู้เลยว่าข้างในเนาะ
ไหวบ่บ่ไหวก็บ่ต้องเอาเด้อ
เดี๋ยว เห็นไปถึงจุดหนึ่งก่อน
ยังมาหอดไสเลยวันนี้
บ่ได้อีโตใหญ่มานำเนาะ
อ่านเลยบ่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวจะเกี่ยวอันหนึงนี่ก็สุดยอดแล้ว
เนาะ
มันอยู่ในเครือเลยนั่นโอ้ย
เถียวไหมเด้อวางแผนไหมเดี๋ยวจะเกี่ยวมันนะ แต่ข้างไงเถียวเลยนะ
มันไงอยู่แต่อย่างมันไปบ่ได้
โอนตัว
อยู่ในเครือทั้งอยู่ในงานั่นบ่
อืม
อยู่ในงาอยู่ในงา
อยู่ในงานหน่อยอะโย
เออ
แต่ว่างานใหญ่ขาวๆมันสีออกไปรัดนั่นซื่อ
เอาบ่ได้ดอก ลงมา
เอาบ่แต่ก็ลงมาเลย
หาไม่เกาะมันเกาะเลย
แม่นบ่
เกาะให้งามดีเลย
บ่มีแล้วไม่เกาะ ลงมานี่ โอ้อันนี้มันดอก ลูกมันดอก นอจ้ะ
ได้มาแล้วครับผมหอดมือละ
โอ้นี่น้ำเพิ่นอาจารย์
เอาอะไรบ่อันนี้ได้เจ้าลงหมดเลย
มาเทียบ
มา
ห้างนี้ใส่เวลาเอาพอสมควรครับห้างนี้ ตอนเอาหยัก เอาได้แล้วก็ใส่เวลาลงอีก ใส่เวลาในการเอาอีกเอาลงอีก นี่ครับมาแล้วครับ ใกล้จะฮอดพื้นแล้วครับ
ขอแตกเบิดเลย
สวยงาม
พี่ฟังพี่ นี่เราจะลงในเสา
บ่
เออ เออแตกว่ะ ไปหนึ่ง
ช่างมัน ต้องบีก็ได้พี่ไง โอ้ถึงแม่มัน ไปเลย นี่ครับ
โอ้น้ำแถวมีเต็มดีว่ะ
นี่ได้มาแล้วครับผม
นี่ไหน ผมว่า
คุ้มยั่วโย โอ
เอ้ยหัวหน้ามัน้ไง
นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับผมได้มาแล้ว
งาตาย หักโกเลย
อย่างสวยเลยครับนี่
ดี
ครับผม
แต่บ่หักก่อนเนาะ
จนว่าเสือล่าขึ้นจนว่าเป็นขนขึ้นเต็ม งาเลย มันผุ
ถ่ายคลิปคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ้ายน้อย อินดี้กับช่องบ่าวโยนนี้ด้วยครับผม
แนวๆเลย
สวัสดีครับผม